พี่น้องครับผมท็อปไลน์ทีวีท็อปไลน์มิวสิกท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับผมก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะฮะ มีโปรเจกต์ในการค้นหาศิลปินดาวดวงใหม่เพชรเม็ดงามประดับวงการลูกทุ่งวงการหมอลำพี่น้องครับ วงการของเพลงเฮ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่คือโปรเจกต์ Top Voice Top Line Next Gen นั่นเองนะครับ มีการคัดเลือกน้องๆจากโอ้ต้องบอกว่าหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยพี่น้องครับ สมัครกันเข้ามา และเมื่อออดิชั่นพี่น้องครับผมกับมีน้องๆมาสมัครทั้งหมดประมาณเออไม่ใช่สิ คัดเลือกมาเหลือ สิบหก คน สิบหก คนสุดท้ายนี่พี่น้องครับผมกับมีเอ่ออาจารย์ เอ่อคุณครูหลายคนนะฮะมาเป็นกรรมการนี่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สวัสดิ์สารคามเอออาจารย์ดอยอินทนนท์แล้วก็อาจารย์เทคคอนสารนะฮะเป็นกรรมการสามคนหนุ่มจิระเองก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรพี่น้องครับผมในการ ส่งน้องๆขึ้นบนเวทีทดสอบความสามารถ มีการร้องเพลงซาหนึ่งเพลงเพลงเร็วหนึ่งเพลง แล้วก็ได้รับคำแนะนำคำติชมจากคณะกรรมการเนาะพี่น้องเนาะผ่านการคัดเลือกผ่านการพิจารณาแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยหาคน ได้มาหาคนเป็นศิลปินน้องใหม่เป็นศิลปิน Next Gen ของท็อปไลน์มิวสิกของเฮาพี่น้องครับ ซึ่งน้องๆแต่ละคนเดี๋ยวย้อนไปฟังความรู้สึกแน่วันที่มาออดิชั่นรู้สึกแบบใดแน่ และแต่ละผู้แต่ละคนซื่อหยังไปฟังพร้อมกันพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรันพรสุนรัตน์ ชื่อเล่นชื่อน้องดรีมค่ะ อายุ สิบห้า ปี มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องดรีมด้วยนะคะ เบอร์ท็อป ศูนย์เจ็ด ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยค่ะ แล้วก็ได้คำจากคณะกรรมการค่ะ แล้วก็จะไปฝึกให้เต็มที่ค่ะ พัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะหนูนูเล็กค่ะ ชื่อเด็กหญิงสนิรามาขพุทธนะคะหมายเลขท็อปศูนย์หกค่ะมื้อนี้ก็มาประกวดกับของค่ายท็อปไลน์ด้วยค่ะความรู้สึกมื้อนี้ก็แรกๆก็ตื่นเต้นแรงค่ะพอขึ้นไปบนเวทีก็เบาลงมาจักหน่อยนึงค่ะวันนี้ก็มาทำตามเฮ็ดตามความฝันค่ะก็มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นศิลปินพอโตมาก็เริ่มเดินเส้นทางดนตรีมื้อนี้ก็มาเฮ็ดตามความฝันของตัวเองอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่ฝากพ่อๆแม่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแฟนต้าวลินิดาค่ะ มาจากสมุทรปราการค่ะ แต่ว่าเป็นคนมหาสารคามจ้ะก็ความรู้สึกเมื่อกี้ก็ทั้งตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็ ทำออกมาเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ได้คำแนะนำจากท่านคณะกรรมการทั้งสามคน แล้วก็ จะนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเฟิร์นนิชมาศภูวศิรโชติพงศ์ค่ะ หมายเลข ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มาวันนี้นะคะ ก็มีความตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ประหม่านิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่เคยประกวดแบบนี้ค่ะ สำหรับความคาดหวังนะคะ ในวันนี้ก็ คาดหวังไว้ว่าก็อยากมีนามสกุลท็อปไลน์ต่อท้ายค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวอรัญญาพิรคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำฟ้าค่ะ มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะที่ได้มาออดิชั่นกับค่ายเพลง ท็อปไลน์ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่หนูใฝ่ฝัน แล้วก็อยากอยากจะมาเป็นศิลปินที่นี่ แล้วก็พอมีโอกาสหนูก็เลยอยากจะลองสักก้าวหนึ่งก็อยากจะมาเป็นศิลปินที่นี่จริงๆนะคะ ยังไงก็ฝากแรงเชียร์แรงใจให้ทุกคนช่วยเชียร์หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเนยกันฤทัยจันทวีค่ะ ผู้ประกวดหมายเลขท็อป ศูนย์เก้า นะคะ จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ความรู้สึกที่ได้มา ประกวดมื้อนี้ค่ะ ตื่นเต้นแห้งค่ะ ตอนสิประกวดตื่นเต้นมือเย็น มือชาไปเบิดดีใจแห้งค่ะ เป็น ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาสมาร่วมประกวดกับท็อปไลน์ค่ะก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาลองสู่ทางด้านคณะกรรมการค่ะที่ เพิ่นมีประสบการณ์หลายๆนะคะ ตื่นเต้นแห้งแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะ เนยหมายเลข ศูนย์เก้า ค่ะ
นี่ละพี่น้องครับผมทั้งหกคนเออหนุ่มจิระว่าพิษเมื่อกี้บอกว่าหาคนบ่แม่นพี่น้องครับทั้งหมดหกคนหกคนนี่คือสายเลือดใหม่ new gen ของบริษัทท็อปไลน์มิวสิกของเฮาพี่น้องครับผมบ่ว่าจะเป็นน้องดีมน้องหนูเล็กน้องแฟนตาน้องใบเฟิร์นน้องฟ้าและก็น้องเนยนั่นเองนะครับหกหญิงหกสาวเออสิเป็นแบบใดรูปแบบเพลงเสียออกมาเป็นแบบใดเป็นหมอลองหมอล่ำบอลหรือเป็นลูกทองลูกทุ่งเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันพี่น้องครับว่าน้องแต่ละคนนะฮะพอมาอยู่สังกัดบริษัทท็อปไลน์แล้วเห็นหลายผู้หลายคนเดินทางมาเซ็นสัญญาหรอเด้เออมาเป็นศิลปินในค่ายของเฮาแล้วนะครับอย่างน้องเนยจังสิก็เห็นมาเซ็นสัญญาแล้วน้องเอ่อแฟนตาบอกเออหลายคนพี่น้องครับต้องบอกว่าหลายคนนะฮะเดินทางมาเซ็นสัญญากันแล้วนี่แหละหกคนนี่แหละฝากแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมฝากเป็นให้อกแห้งใจให้กับศิลปินเลือดใหม่เพชรเม็ดใหม่ของท็อปไลน์ของเฮาแน่กันแล้วกันเนาะสิสร้างสรรค์ผลงานเพลงมาในรูปแบบใดสิมาเป็นแบบใดให้มุเจ้าเป็นแห้งเชี่ยแห้งใจและการนุ่มจิระพี่น้องครับผมทางท็อปไลน์ทีวีเออบางเทือทางหมอลำแม่ของข่อยพร้อมนะฮะกสินำเสนอเรื่องราวของน้องอยู่เรื่อยๆกันแล้วกันนะครับเพื่อว่าให้ทุกคนได้รู้จักพวกเขามากยิ่งขึ้นนี่แหละพี่น้องครับอีกหนึ่งโปรเจกต์ของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะฮะรวมถึงท็อปไลน์มิวสิกมูเฮาเองทางท็อปไลน์ทีวีพี่น้องครับกับพร้อมสินำเสนอน้องๆสุขุสุขคนนี่คือสายเลือดใหม่ gen ใหม่อีหลีพี่น้องครับบัดที่นี่เมื่อว่าถึง gen เก่าแน่เออหลายผู้หลายคนบอกว่าศิลปินท็อปไลน์อยากติดต่อการติดต่องานมีผู้ใดแน่นอนนี่เนาะล่าสุดพี่น้องครับผมคุณพอทวีชัยของเฮานะฮะออกมาโพสเลย ใครอยากติดต่องานท็อปไลน์อยากติดต่อศิลปินท็อปไลน์หมอลำซิ่งที่ดีหมอลำซิ่งที่จริงใจหมอลำซิ่งในตำนานต้องหมอลำซิ่งท็อปไลน์ทอนันวสันตัวมีไผในระนุ่มเจียระนี่ไล่มุจอเมืองทีละคนเลยพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นคุณแม่บัวผันทั้งโสเออหรือว่าสิเป็น เอ่อคุณแม่วัชรพรสมสุขเออเอ่อหงฟ้าหงสาตาเพ็ญนภาเนียบชิดศรีจันทร์วิสีเป้พานุชัยและเด่นชัยวงศ์สามารถพี่น้องครับผมเจ็ดศิลปินนี่คอนเสิร์ตสุดยอดหมอลำซิ่งติดต่องานท็อปไลน์ไดมอนด์เดเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 ศูนย์ ห้า เก้า นะฮะ หรือว่าเอาให้เมืองกว้างๆเนี่ยให้เมืองกว้างๆเนี่ย กว้างๆนี่นี่นี่เห็นบอลนี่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  ยืนไส้ลายจังสีติดต่อได้หมดเลยหรือว่าสิเป็นคุณแม่นกน้อยอวยพรเสียงอีสานชนนี่มิด่ามาอยู่แม่เบาได้เด้อเบาเด้อแม่เบาเด้อ ไอ้ลูกแพร่ก็ได้นี่ไอ้ลูกแพร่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 เออนี่แต่ว่าไอ้ลูกแพร่ตอนนี้ก็ไปสังกัดอยู่หมอลำเอ่อกับเจซีนั่นก็คือสาเกตนครศิลป์นี่คุณแม่บัวพันธ์ทั้งโสอยู่ด้านหลังเออไอายสีจันไอายเด่นชัยสาวตาเพชรนภาแนบชิดหรือดอกของดอกแค่ติดต่องานศิลปินขายท็อปไลน์ได้เหมือนเลยพี่น้องครับสิเป็นรุ่นรุ่นไม่ก็ได้หรือว่าสิเป็นรุ่นไม่หน่อย <laughs> ไม่เหลือหน่อยสินะ เออหรือว่าสิเป็นคุณแม่น้องไม่เมืองชุมแพก็ได้คือกันพี่น้องครับผมเอานี่คือศิลปินท็อปไลน์ของเฮานะฮะที่พร้อมสร้างสรรค์ผลงานบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่าสิเป็นผลงานเพลงต่างๆผลงานเพลงเก่าๆในตำนองในตำนานหลายผู้หลายคนก็ยังเอาไปลองไปล่ำกันอยู่นะฮะเออนี่แม่หอกแม่ห้างสินะเออหรือว่าเกี่ยวเขาดอรอแฟนี่ก็ยังลองหรือว่าสิเป็นเอ่อของไอ้ เด่นชัยเองสินะเออเนี่ยก็ เอาเด่นชัยคือเริ่มซื้อเพลงแล้ว <laughs> ช็อตฟิลเจ้าของพี่น้องครับไอซีจานทั้งสี่โอ้ยหลายผลงานเพลงมีเพลงดังเท่านั้นพี่น้องครับผมแต่ว่าล่าสุดนี่เห็นเด้อเห็นอยู่เด้ว่าไอสีจันทร์วิสีมีดราม่าเออดราม่ายังพี่น้องครับไปติดตามเอาเออเพราะว่าอย่างนะฮะโอ้ยโพดอย่างเป็นดราม่าด้วยหลังๆมาเนี่ยไอซีจันทร์วีซีนี่อยู่ในกระแสตลอดนะฮะล่าสุดไปบอกกระแสครูจอกครูจินเพลินนั่นแหละเพิ่งเลยถึกทั่วลงเล็กหน่อยแต่ว่าไอซีจันบอกว่าเออมันน่าสลบสถานดอกวสันตัวอันนี้ไอซีจันบอกว่าเฮ้ยใครบอกเองอะไร <laughs> เดี๋ยวสิว่าเพิ่นวานะฮะเอ้าพี่น้องครับผมมื้อนี้ซ้ำนี่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับหนุ่มเจียระกับทางท็อปไลน์ทีวีนะครับ